สวัสดีครับ ภารกิจส่วนหนึ่งของภาควิชาครุศาสตร์เทคโนโลยีในส่วนของการพัฒนานักศึกษา ระดับปริญญาเอก เราได้เปิดหลักสูตรสาขาวิชาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีเทคนิคศึกษา ซึ่งขณะนี้เราได้พัฒนาบัณฑิตไปแล้วจำนวนถึง 14 รุ่นด้วยกัน บัณฑิตเหล่านั้นเป็นนักศึกษาปริญญาเอกที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว เขาได้ไปทำงานกันที่ไหนอย่างไรบ้าง มีชีวิตอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาตามติด ศิษย์เก่า DET กันครับ ตามติดศิษย์เก่า DET วันนี้ผมจะไปพูดคุยกับ ศิษย์เก่าของเราที่สำเร็จ การศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาเทคโนโลยีเทคนิคศึกษา ซึ่งเข้าเรียนเมื่อปีการศึกษา 2550 เป็นรุ่นที่ 2 ของหลักสูตรปริญญาเอกของเรานะครับ วันนี้ผมจะพูดคุยกับดร.กัน จรรยาวุฒิวรรณปัจจุบัน ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัย สุโขทัยธรรมาธิราชในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนัก เทคโนโลยีการศึกษา ครับเราไปพบกับดร.กันครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
กัน ครับผม เป็นไงครับสบายดีนะ
สบายดีครับอาจารย์
ครับผมผมขออนุญาตเรียกเติ้งดีกว่า
ได้ครับ
นะครับเพราะว่า ตอนที่เรียนอยู่เราก็เรียกกันแบบนี้กันเอง
ใช่ฮะ
แล้วก็ตอนนั้นเติ้งก็มาช่วยสอน หลักสูตรปริญญาโทเราด้วยเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ระยะหนึ่งนะครับโดยเฉพาะสาขาสื่อคอมพิวเตอร์นะซึ่งตัวเองมีความเชี่ยวชาญอยู่
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็เรียกอาจารย์เติ้งแบบนี้นะครับทีนี้จะพูดคุยกันนิดหนึ่งว่าตอนที่มาเรียนในปริญญาเอกนะ
ใช่
ตอนนั้นคือจบปริญญาโทมานะครับตอนจบปริญญาโทมาจบมาจากสาขาอะไรเป็นยังไงถึงแล้วก็ถึงตัดสินใจมาเรียนปริญญาเอกแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตถอดหน้ากากคุยกันไหมเผื่อว่า
ใช่ครับ ได้ได้
คนดูก็ได้เห็นหน้าเห็นตาว่าเป็นยังไงนะครับและระยะห่างพอสมควรนะครับโอเคครับเชิญ
ได้ครับอาจารย์ ครับผม
อะไรครับตอนนั้นจบปริญญาโทมาจากสาขาอะไรเนาะ
ผมจบที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเนี่ยแหละครับแต่สาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ครับเพราะว่าตอนตรีเราก็
ครับ
background วิทยาการคอมพิวเตอร์คราวนี้ก็เลยได้ทั้งตรีและโท
โอเค ครับ
แล้วก็มาเรียนเทคโนโลยีเทคนิคศึกษาเนี่ยตอนปริญญาเอก
ตอนที่ตัดสินใจมาเรียนสาขาเนี่ย อะไรเป็นสาเหตุไม่เรียนคอมพิวเตอร์ต่อไปเลยหรือว่าเป็นยังไง
เอาเข้าจริงๆเนี่ยตอนแรกๆก็
อืม
สองจิตสองใจอันแรกคือก็คิดว่าจะเรียนเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์
อืม
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าที่พระนครเหนือเนี่ยให้ปรัชญาที่ดีอย่างหนึ่งคือเอ๊ะเราแบบเป็นคนมีความรู้เราคิดเป็น
อืม อืมอืม
เราก็อยากนำสิ่งที่เราคิดได้เนี่ยมาทำได้ให้เป็นรูปธรรม
อืมอืม
อันนี้สำคัญแต่พอทำได้สิ่งที่เหนือกว่านั้นก็คือเราต้องสอนเป็นด้วยอ่ะ คือเราเห็นตั้งแต่ติดหน้าลิฟต์ทุกอย่างคือการที่เราจะเป็นคนที่ ดีได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เราคิดได้ แล้วก็ทำมันเป็นรูปธรรมได้ แต่ที่เหนือไปกว่านั้นคือการที่เราจะสอนได้ อันนี้ก็เลยจุดเริ่มจะเบนว่าเอ๊ะถ้าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเนี่ยแต่เรื่องทักษะการสอนที่ให้เป็นไปให้อย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็คนอื่นเข้าใจได้เนี่ยมันก็คงยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่เราเลือกมาเรียนเทคโนโลยีเทคนิคศึกษา เพราะผมมองว่า เรามี content แล้วล่ะ มีองค์ความรู้ระดับหนึ่งแล้ว เราก็ปฏิบัติได้ระดับหนึ่งแล้วแต่การที่เราจะก้าวไปสู่เรื่องของการสอนได้อย่างมืออาชีพและสมกับวิชาชีพครูเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
โอเค
ก็เลยมาเลือกเรียนเทคโนโลยีเทคนิคศึกษา
ทีนี้พอเรียนไปแล้วเนี่ยพอสำเร็จการศึกษาไปแล้ว
ครับ
หมายว่าเรียนจบไปแล้วการงานเป็นยังไงบ้างลำดับขั้นตอนการทำงานอะไรเป็นยังไง
จริงๆต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มาสายวิทยุโทรทัศน์เลย
โอเค
มาสายคอมพิวเตอร์เลย ก็เลยจะถนัดเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ แต่มีความสนใจเรื่องของกระบวนการออกแบบการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้จาก สาขาเทคโนโลยีเทคนิคศึกษาเนี่ยเลยก็คือตรงที่ว่า เราจะสอนอย่างไรแล้วเราจะมีตัวชี้วัดอย่างไรที่เป็นรูปธรรมก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งเลยคือด้วยที่ว่าต้องบอกว่าได้อาจารย์มาให้เรามาโฟกัสเรื่อง competency เป็นหลักอะ แล้วก็บวกกับสิ่งที่เราถนัดอยู่แล้วในเรื่องของการออกแบบเรียนการสอนการทำ digital content อะไรอย่างเงี้ยแต่เดิมเราอาจจะเน้นเรื่องของ awareness คนรับรู้อย่างเดียวเลย พอคนรับรู้รู้แล้วยังไง รู้แล้วเขาทำได้ไหมเขาเข้าใจไหมมันก็เลยเอาสิ่งที่เราได้เรียนตรงนี้มาใช้กับ เรื่องของการออกแบบการเรียนการสอนที่เอา competency based learning เนี่ยเข้าไปโฟกัสทุกอัน และวิธีที่เราจะเอา competency ไปจับได้ก็คือ learning outcomes ฉะนั้นมันเป็น step อยู่แล้ว ต้องบอกว่าเอ๊ะจะบอกว่าเหมือนดวงก็ไม่ใช่ แต่มันเกิดจากปรัชญาการเรียนการสอนของสาขาวิชานี้เนี่ย
ครับ
เขาอยากให้เราสอนได้สอนได้สอนดีแล้วคนทำเป็นทำเป็นแล้วทำเป็นแล้วเราจะวัดเขาได้ยังไงว่าเขาทำเป็นจริง ในที่แน่ๆก็ได้รับว่าเออคงไม่ใช่แค่มานั่งทำ choice ถูกไหมครับ เราไม่ใช่แค่เราเอาเขามาจัดการกับเรา แต่เราต้องดูว่าบริบทเขาอะหน้างานไหมมันก็เลยสอดรับกับเมื่อตอนต้องบอกว่าปี 50 เนี่ย ก็คือ 10 กว่าปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้ก็คือ 64 แล้ว ตอนวิทยานิพนธ์ทำเนี่ยก็เริ่มประมาณปี 53 ถึง 55 ตอนนั้นโซเชียลอะไรไม่ได้บูมขนาดนี้ ผู้บริโภคยุคดิจิตอลไม่ได้บูมขนาดนี้ แต่เราเห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเทรนด์ก็เลยเอามา 2 อย่างเนี่ยมาบูรณาการเข้าด้วยกันเป็นวิทยานิพนธ์มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราได้เข้าไปทำงาน ต้องบอกว่าสอบเข้าไปติดที่มสธในตำแหน่งอาจารย์ด้านเทคนิคการศึกษาเนี่ยเกิดจากการที่เราสามารถบูรณาการสิ่งที่มันอยู่ในอนาคตกับสิ่งที่อยู่ปัจจุบันให้เห็นแบบจับต้องได้อะไรเงี้ย ตอนนั้นข้อสอบเนี่ยเข้าค่ายค้างวันค้างคืนเลยนะครับ แต่เราทำเหมือนวิทยานิพนธ์มาเสร็จอีกรอบหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่าเราทำการบ้านมาดีระดับหนึ่งตอนทำวิทยานิพนธ์กับที่พระนครเหนือเลย มันเลยทำให้เวลาเราไป implement หน้างาน ลองพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันเพื่อการเรียนการสอนออนไลน์ แล้วต่อสอดรับกับ learning outcome ได้เนี่ยมันทำให้เกิด กรรมการเขาประทับใจเรา ว่ามันเห็นแนวทางที่มสธจะมี innovation เรื่องการเรียนการสอนทางไกลได้ในอนาคต ก็เลยจับพลัดจับผลูมา แต่พอเข้าไปที่สำนักเทคโนโลยีการศึกษาเนี่ยเขายังเป็นเรื่องรูปแบบสื่อของโทรทัศน์วิทยุอยู่ เราก็เลยต้องไปเรียนรู้ การเรียนรู้เนี่ยไปทำหมดทุกอย่างเลยก็คือพอเราเอ๊ะเราจะทำอะไรเป็น ถ้าเราแค่ไปยืนสอนเขียนสคริปต์น่าจะไม่น่าจะไปได้ช้า ก็ลงไปทำทุก process ตั้งแต่เป็นช่างกล้องช่างไฟ ช่างแสง ช่างเสียงเขียนสคริปต์จนถึงต้องทั้งเบื้องหลัง จนถึงหน้างานที่เราต้องลองเป็นพิธีกรเอง ไม่งั้นเราคง train คนอื่นไม่ได้ถ้าเราไม่ฝึกก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เลยกลายเป็นว่าพอถึง train เองตัดต่อเรียบร้อยแล้วเราเข้าสู่กระบวนการตัดต่อเองพอกระบวนการตัดต่อเราจะมาโฟกัสตัวเราเองแล้วว่า เราจะทำยังไงให้คนดูรายการเราเนี่ย เขารู้ว่าสิ่งที่เขาดูเนี่ยเขาต้องได้อะไรบ้าง เราก็เอาเรื่องนี้เอาคำนี้เนี่ยมาจับเป็นประเด็นรายการทำ message design มันก็เลยทำให้รูปแบบรายการของเราเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยมันจะมีรูปลักษณะเฉพาะตัว คือมี competency จับอยู่ตลอด พอไปถึงหน้างานแล้วเอ๊ะแค่คลิปเป็นแบบทางเดียวน่าจะไม่ work เราวิเคราะห์ข้อมูลไม่ได้ก็เริ่มมาจากการเรียนการสอนออนไลน์ในระบบ e-learning แล้วก็บูรณาการกับโซเชียลมีเดียที่เข้ามา แล้วคราวนี้เราก็จะอยากรู้ว่าเอ๊ะคนแค่ดูอ่ะมัน feedback เป็นยังไงหรือดูจริงดูแค่ไหน ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไป apply ต่อเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ก็คือทำ Data Analytics มันก็เลยกลายเป็นทิศทางว่าเหมือนกับสิ่งที่เราได้จากเทคโนโลยีเทคนิคศึกษาเนี่ย เป็น based on ของกระบวนการคิดที่สำคัญ แต่กระบวนการคิดจะไม่เกิดประโยชน์เลย ถ้าเราไม่สามารถคือมีแต่ไอเดียไม่ I do แล้วไม่ใช่ดูแต่ที่ตัวเองทำบางทีต้องดูทำในสิ่งเราบริบทรอบๆด้วย พอเรามีประสบการณ์สักระยะหนึ่งเราก็จะเริ่มสามารถถ่ายทอดให้คนทำงานหรือในทีมเราเนี่ยเขาสามารถยกระดับ skill เขาขึ้นได้ด้วย แล้วก็ไปพร้อมกันเห็นเป้าหมายเดียวกัน คราวนี้เห็นเป้าหมายเดียวกันก็ต้องย้อนว่าจริงๆอ่ะเรียนวิชาบริหาร อาชีวะกับอาจารย์ คือเราไม่เคยคิดจะเป็นผู้บริหารเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ แต่พอท้ายสุดคือสิ่งที่สำคัญที่เราไปถึงเป้าตรงนั้นได้อะ อาจารย์ก็จะสอนว่าไหนเราจะลองฝึกที่จะวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคสีบวกกับที่เรามาสายเทคโนโลยีดิจิทัลก็คือการพัฒนาองค์กรที่เป็น digital transformation อย่างเงี้ยที่เราสนใจแล้วก็ได้ไปอบรมแล้วก็background เดิมพอมันผนวกกันพอดีอ่ะมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเราสามารถ บริหารจัดการคน train คน แล้วก็พัฒนาคนแบบยกระดับสมรรถนะเขาได้ โดยเอาเทคโนโลยีเข้ามา merge กับการบริหารบุคคล ก็เลยเป็นจับพลัดจับผลูมาพอเราเขียนแผนเขียนกลยุทธ์ที่สำคัญคือแต่เดิมคนจะชอบไปอยู่ที่ยุทธศาสตร์ กลยุทธ์แล้วก็จบเป้าหมายอย่างเงี้ยแต่เราไปมากกว่าคนอื่นตรงที่ว่าเราลงระดับ action plan เพราะเราได้ based on competency ฉะนั้นเนี่ยพอมี action plan ปุ๊บเราก็มี learning outcome รับหมด มันก็เลยเป็นว่า ยาวจนถึงว่าตอนนี้เราก็เลยต้องมาดูแลบุคลากรที่ทำงานด้านพัฒนาสื่อการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับเพราะคือตอนนี้ก็ไต่ขึ้นมาจนถึงตำแหน่งผู้อำนวยการ
สำนักเทคโนใช่
สำนักทวีการศึกษาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
คืออันนี้ต้องขอบคุณ ผู้ทรงคุณวุฒิอาจารย์รุ่นเก่าๆของเรานะครับที่ช่วยกัน บุกเบิกพัฒนาหลักสูตรรุ่นแรกมาซึ่งวิชาบริหารเนี่ย
ครับผม
ผู้ทรงวุฒิเนี่ยบอกว่าจำเป็นต้องใส่ปริญญาเอกทั้งที่ทางสาขาเรานี่เราไม่ค่อยนึกถึงบริหารเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยบางคนก็มาเรียนตอนที่มาศึกษาอยู่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นตำแหน่งผู้บริหารก็คือระดับปฏิบัติการทั่วไปแต่ว่าตอนนั้นก็บอกอยู่เหมือนกันว่า วันใดวันหนึ่งเกิดเป็นผู้บริหารนะจะได้ไปพลิกกลับตำราดูนะไปกลับไปพลิกตำราดูว่ามันเป็นยังไงยังไงจะได้พอไปได้นะครับนี่ก็คือตัวอย่างอันหนึ่งนะที่
ใช่ครับ
ไปทำงานแล้วยังไงก็หนีไม่พ้นบริหารเพราะจบปริญญาเอกบางครั้งคนก็คาดหวังแล้วก็ทำได้เรื่อยๆนี่นะฮะ
ใช่ ถูกต้อง มันก็คือประสบการณ์ต้องยอมรับว่าตอนที่สอบ QE ชุด <laughs> มีวิชาอาจารย์เนี่ยคือเป็นวิชาที่น่าจะทำคะแนนได้น้อยสุดเลยเพราะว่าตัวเองไม่เคยคิดว่าจะต้องทำงานบริหารคน
ครับ
แต่ท้ายสุดคือบอกถึงวันนี้ก็คือเราก็คิดว่าเราคงไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นผู้บริหารนะแต่ผมว่าปรัชญาของที่นี่คือ สั่งสมความเป็นครู
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรามองในฐานะว่าเราเป็นครูที่จะสอนงานหรือช่วยให้คนเขาเติบโตได้
ครับ
มันก็จะมีเวอีกแบบหนึ่งเหมือนกันโอเคคำว่าผู้บริหารนี่อาจจะสิ่งสมมุตินะแต่ผมมองว่าปรัชญาของการดำเนินชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แท้จริงอ่ะอยู่คิดเป็นคิดแล้วทำได้ไหมทำได้ก็ต้องสอนคนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราสอนคนอื่นให้ทำงานเก่งขึ้นด้วยองค์กรเราจะขยับไปพร้อมกันมันก็โตไปพร้อมกันแล้วมันก็เป็น win-win situation ใครๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาละพอเห็นไอเดียนะว่า จบการศึกษาปริญญาเอกไปแล้วเนี่ยเส้นทางการทำงานของแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับของบัณฑิตของเราที่เรามีความภาคภูมิใจเนาะแต่วันนี้ก็ขอบคุณเติ้งมากนะครับที่มานั่งพูดคุยกันและให้ไอเดียกับคนที่เขาชมกันอยู่ขณะนี้
ได้ครับ
นะครับ สำหรับในเทปต่อไปนะครับจะพบกับใครเดี๋ยวก็ท่านก็ติดตามต่อแล้วกันแต่วันนี้ก็ขออวยพรให้ เติ้งเนี่ย ปฏิบัติงานสำเร็จลุล่วงราบรื่นด้วยดีแล้วกันในฐานะตำแหน่งผู้บริหารนะซึ่งมีภารกิจใหญ่โตอยู่เหมือนกัน
ครับผม
นะครับแต่วันนี้ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับ